โอเคไป เดินทางต่อได้ครับสำหรับอ่าเบลเจ็ก มาพิชิตอ่าเขามะเข้มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เบลเจ็กก็ได้เวลา เดินทางต่อนะครับ
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
กลับแล้วครับ <laughs> นี่แล้วก็ทางลงท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับมันชันนะครับแล้วแถมยัง มีไอ้ไอ้ทรายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันปัดปัด โอ้โห เดี๋ยวกลับบ้านนี่ต้องต้องไปดูเช็คเบรก <laughs> ใหม่ อันนี้เบาเจ๊กใช้เท้าเบาเจ๊กดันด้วยนะ โอ้โห ทั้งขึ้นทั้งลง รถเบาเจ๊กนี้ ถลอกปอกเปิกหมด <laughs> เนี่ยบรรยากาศข้างล่างตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ เจ้าของเดียวกันนั่นแหละ ถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คก็มานั่งเล่นตรงนี้นานมากเลย มาดูบรรยากาศพอเรากิน อ่าเสพ เสพกับบรรยากาศอิ่มแล้วเราก็ลงได้ โอ้โหเบรก โอ้โห ต้องใจเย็นๆนะท่านผู้ชม อย่ารีบร้อนนะเพราะว่า เรายิ่งไม่เก่ง ไม่เก่งเรายิ่ง รีบร้อนนะเราก็จะ อุบิเหตุแบบเนี้ย โอ้โห ปวดข้อไม้ข้อมือหมดอะเอวเอวนี่นะไปหมดอะหานี่นะ แล้วมาคนเดียวด้วยสิท่านผู้ชมเราไม่มีเพื่อนมาเนาะไม่ได้เอาเพื่อนมาแล้วก็เดี๋ยวเวลา เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องแก้ไขเฉพาะทางเรา นี่แล้วทีนี้ เราก็เร่งไปทางไหนดูลายก่อน เมื่อกี้ก็ลอยไปทิ้งแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ย กลัวสายพานไหม้ชัง ต้องขับรถแล้วก็เบรกก่อนอะ อ่ะทีนี้ฮะลงตรงไหนเนี่ย ฮะ หาไปเพิกไหนเนี่ย เอาลงร่องนี่แหละ เอาร่องนี่แหละ เออ ค่อยๆ ค่อยๆรถอย่ามานะ มาตอนนี้จะเลี้ยวกลับยังไงนะโอ้ย เออ เพราะรถมันสวนทางกันไม่ได้มันเพราะมันใช้วันเววัน ทางเดียวเลยเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชมเมื่อเมื่อกี้รถเราจะลอยตรงนี้เลยอะ เบรกก่อน หยุดก่อน รถจะดับเครื่องก็ดับไม่ได้ดับมันได้แหละแต่ต้องมาสตาร์ทเท้าอีกอะ โอ้ย เนี่ยชันนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอ่าท่านผู้ชมที่เคยมาเที่ยวเนาะตรงเนี้ยท่านผู้ชมจะรู้เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย สุดสุดโหดโหดโหดสุดเลยอ่ะ อยากจะถ่ายรูปตรงนี้ด้วย โอ้โห อยากถ่ายอีกแล้ว โหแล้วตรงนี้มันชันมากเลยอ่ะ เอาวะเอา ยังไงก็เอาวะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหอันนี้เบรกสุดแล้วนะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ความรู้สึกของเบาแจ็คอะ <laughs> โอ้ย บอกไม่ถูก แต่บอกเลยว่า เกรงนะครับ โอ้ รองเท้าหาไปแล้วนั่นรองเท้า โอ้ย โอ้ย รองเท้าไปแล้ว รองเท้าไอ้ พื้นมันอะหลุดเลยอะมันไปเกี่ยวกับก้อนหินเมื่อตะเกีย ตอนขาขึ้นอะ มันเกี่ยวอย่างแรง ตูดรองเท้ามันเลยอ้าออก โอ้อาดิดาสของบอแจ็ค อาดิดาสยี่ห้อก็ยี่ห้อเถอะพอมันโดนไอ้ของ เกี่ยวแล้วอุ้ยใต้ท้องรถ มันก็ พังอยู่ดีล่ะ โอ้รถ เดี๋ยวโอ้ยรถรถเขามาอีกต่างหาก อ่ะหาหลบตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวหลบตรงนั้นให้เขา โอ้วิว สวัสดีครับ สุดๆ โอ้ย หานี่เบย <laughs> นี่แหละสมแล้วโอ้ยตูดกู ดับบมแน่ ดังปักกลับมาตะเกีย โอ้ยเนี่ยท่านผู้ชมดูล้อดูยางดูดูก้อนหินโอ้ยพูดพูดก็พูดไม่ถูกแล้วเนี่ยลิ้นมันพันกันแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิ ก้อนหินขนาดเนี้ย เนี่ย น่าจะเอา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาเหรอ <laughs> ไม่มีทางหรอกบ่าวแจ็ค เออ ที่ไม่มีทางไม่เลยไม่ใช่อะไรรถล้มไม่ว่าสิ เสียดาย <laughs> เสียดายรถ เดี๋ยวรถเป็นรอย <laughs> อันนี้ก็เป็นรอยแล้วเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับแน่กู ยิ่งยิ่งยิ่งห่วงรถด้วย เออ ตาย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  กู อ่ะทีนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเค โอ้ย ดีนะที่รถบ่าวเจ๊ยังใหม่รถใหม่อยู่อ่ะมันเลยมีแรงหน่อยหนึ่งแต่ถ้ารถมันนานนานเข้านะแรงมันอาจจะ drop ลงเนาะ โอ้ย โอ้ย ถนนเปิ้นตึงบ่ทำดีแต่ถ้าทำดีมันก็บ่มีเสน่ห์มาเนาะถ้าทำถนนดีๆมันก็ไม่มีเสน่ห์นะ จริงๆว่าไง เอ้ย มาคงสงสัยนะว่าไอ้หานี่มึงบ้าปะ เออ ทางขึ้นก็ มัน ทางลงก็มัน เออ นี่ ไม่นี่นะป้ายเขาก็จะเขียนอย่างเงี้ย จะเขียนเป็นจุดเป็นจุดนะเขามะเข้มนะเข้าไปแปดร้อยเมตรแต่บาวเจ๊กไม่เชื่อหรอกแปดร้อยเมตรอะไกลเหมือนกันนะ คงเกินแปดร้อยเมตรแหละ ไม่รู้ว่าบาวเจ๊กเดาเอา โอ้ สัมผัสแล้วได้มาแล้วแต่มาตรงที่ว่าเราไม่ได้เอา มากางเต็นท์แค่นั้นเองแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเห็นด้วยสายตาเราละ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ ก็คุยกับเจ้าของเขาด้วย คุยนู่นคุยนี่กับเจ้าของเขา ขอบคุณมากๆนะครับที่เอาน้ำดื่มมาให้บ่าวแจ็คได้ดื่มนะครับ ขอบคุณน้ำใจนะครับ ให้ดื่มฟรีนะครับ น้ำแข็งน้ำเปล่า เขางวงช้างเขาเรียกว่าเขางวงช้างแล้วนะอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ยังไงแล้วก็ถ้าจะมากางกันนะก็ต้องอ่าสอบถามเขาก่อนก็ดีนะครับเพราะว่ามาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยวแต่ถ้ามาแล้วเนี่ยอ่า มันเต็มเราก็ไปกลางๆในเพิงในป่าก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีที่ เยอะแยะไปหมด แต่ไอ้มุมสวยๆมุมสวยๆก็ นั่นแหละ โอ้ยรถเบาแจ็คเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบาแจ็คก็ไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ จะไปรีบเอารถไปทำให้เขาไปซ่อมไปแก้ไขตรงตรงคลิปให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปล้างรถนะครับแล้วก็ไปรักษาใจนะครับเรื่องรถเป็นรอยนะครับ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรนะนะก็คอยติดตามนะครับไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว I love you.
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว